สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ที่เกี่ยวข้องกับการงานนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาเรามาดูกัน นะครับต้องบอกว่าในตั้งแต่ในช่วงของปลายปีนะฮะดาว ศุภเคราะห์ได้ยกเข้ามาทำมุมนะฮะปลายปีห้าสิบเก้านะฮะได้ยกเข้ามาทำมุมกับชาวราศีกันย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ปีห้าเก้านะครับที่ผ่านมาฉะนั้นในปีหกสิบนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของโอกาสในความสำเร็จนะครับโอกาสในทิศทางการตกลงหรือเจรจาการขยายการตลาดการได้รับเงินเดือนการได้รับโบนัสหรือสิ่งดีๆที่ในเรื่องของการงานนะฮะมีโอกาสที่ดีนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะไว้เนื้อเชื่อใจและมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับชาวราศีกันย์ให้รับผิดชอบจากความรู้และประสบการณ์อายุการทำงานที่มากกว่าไหวพริบปฏิภาณที่ดีกว่าฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับไม่ต้อง present แรง present นิ่มๆแสดงให้เขารู้ยอมเหน็ดยอมเหนื่อย ยอมทุ่มเทความรู้ความสามารถให้กับองค์กรนะฮะหรือการค้าการขายของคุณจะช่วยเหลือให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นมีทิศทางในเรื่องของการงานที่ดีเอามากๆโอกาสในเรื่องของการขยับขยายมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยและไม่ได้ง่ายดายฉะนั้นซ้อมไม่ได้บอกว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วคุณจะได้ตำแหน่งนั้นไม่ใช่พูดอย่างนั้นนะฮะซ้อบอกแล้วว่าต้องยอมเหน็ดยอมเหนื่อยแล้วถ้ายอมเหนื่อยตั้งแต่ปีห้าเก้าปีหกสิบเชื่อว่าตำแหน่งดีๆหน้าที่การงานดีๆหรือโอกาสทางการตลาดหรือโอกาสในทางการค้าของชาวราศีกันย์ จะแสดงคุณมาแก่ดวงชะตาค่อนข้างสูงฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีกันย์นะครับเป็นชาวราศีหนึ่งที่หมอดูหลายๆสำนักนะฮะจะให้เครดิตนะครับเป็นชาวราศีหนึ่งที่ ให้คุณแก่ดวงชะตาทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่การเรียนก็เชื่อว่าชาวราศีกันย์นั้นจะมีโอกาสที่ดีแม้แต่จะสอบเอ็นนะฮะเอ็นทานหรือเข้ามหาลัยหรือสอบเข้าบรรจุงานในหน่วยงานราชการหรืออะไรก็ตามเชื่อว่าชาวราศีกันย์นั้นมีโอกาสที่ดีกว่าชาวบ้านเขาค่อนข้างเยอะฉะนั้นยอมเหน็ดยอมเหนื่อยตั้งแต่วินาทีนี้เพื่อความสำเร็จนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาด้วยความง่ายดายนะฮะงานทุกชนิดความรู้ความสามารถมีผลนะฮะความขยันความวิริยะอุตสาหะมีผลฉะนั้นชาวราศีกันย์เมื่อฟังอย่างนี้ปีหกสิบขอให้ทุ่มเทขอให้พยายามขออย่าให้คิดถึงความเหน็ดเหนื่อย ถึงในปีห้าสิบเก้าที่ผ่านมาจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วมันไม่เห็นอะไรเลยดิซ้อปีนี้ไม่ใช่ครับปีนี้เหนื่อยแล้วได้แน่ปีนี้เหนื่อยแล้วดีแน่ฉะนั้นคนที่กำลังมองหางานใหม่ๆหรือมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับก็มีทิศทางที่ดีด้วยฉะนั้นถ้าคุณไม่พอใจงานนี้เงินเดือนขนาดนี้หรืออะไรนะฮะมองหางานใหม่ได้ไหมมองได้นะหรือจะอยู่ที่เดิมก็ได้ฉะนั้นคุณมีช้อยให้เลือกในปีหกสิบฉะนั้นนะครับถ้าจะมองหางานใหม่ก็คงต้องบอกว่าเป็นปีที่ มีมีจังหวะที่เหมาะสมของดวงดาวแต่ไม่ใช่ว่าคุณไปคุยครั้งสองครั้งแล้วจะจบนะไม่จบฉะนั้นในเรื่องของการงานใดๆต้องเหน็ดต้องเหนื่อยโดยเฉพาะคนที่กินข้าวคอมมิชชั่นพวกนายหน้าต่างๆนะครับหรืองานด้านการตลาดต่างๆอาจจะเหนื่อยกว่าทุกอาชีพนะฮะฉะนั้นเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วก็เห็นคุณค่าเหนื่อยนะครับนะฮะซ้อก็เห็นดีด้วยว่ายอมเหนื่อยเถอะเนาะนะครับขอให้ชาวราศีกันย์จงโชคดี